ก็ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้อะไรอยู่ที่พี่น้องจะรับไปพิจารณา ทีนี้นะ มุมมองเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็มีคนนำเสนอไอ้ส่วนที่จงรักภักดีส่วนที่เทิดทูนก็ว่ากันไปนะ ผมเองก็จะนำเสนอข้อมูลอีกส่วนหนึ่งซึ่งมันตรงกันข้ามเพื่อให้สังคมไทยรับไปพิจารณา วันนี้เป็นการเริ่มต้นซีรีส์ของการที่ผมจะ นำหนังสือซึ่งผมได้อ่านแล้วถือว่าเป็นประโยชน์เขียนสั้นกระชับ พูดถึงการรู้ทันราชวงศ์จักรีเนี่ย ผู้เขียนท่านเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับเท่าที่ ระบุเอาไว้แล้วก็ไม่ปรากฏนามก็เป็นนิรนามเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานที่เขาอุตส่าห์เขียนอย่างนี้เนี่ย นะครับผมก็จะถือโอกาสนี้นำเสนอไว้ให้พี่น้องรับไว้พิจารณา เริ่มต้นตั้งแต่นู่นนะครับตั้งแต่พระเจ้าตากสินก่อนเริ่มต้นเลยแล้วก็จะดูว่ารัชกาลที่1เป็นไง2เป็นไง3 4 5 6 7 8 9เป็นไงแล้วก็มีการเกริ่นถึงรัชกาลที่10ด้วยนะครับนั่นแต่เขียนก่อนที่รัชกาลที่10จะขึ้น นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำ มาให้พี่น้องได้รับฟังกันนะ ก็เป็นการอ่านนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ไม่ต้องดูหน้าผมก็ได้นะครับ ถือว่าไปดูนะครับเนื้อหาสาระ นะครับจะเป็นประโยชน์กว่าฟังนะตั้งใจฟังนะพี่น้องนะ ครับต้องขอบคุณนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้จัดทำ หนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับไม่ปรากฏนามผู้แต่ง ผมจะอ่านบทนำนิดหน่อยแล้วก็ไปขึ้นบทที่1นะครับซึ่งวันนี้เราจะพูดกันถึงบทที่1ก็คือ พระเจ้าตากกษัตริย์ผู้กอบกู้ชาตินะครับ <coughs> พร้อมนะพี่น้องนะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ประเทศไทยปกครองด้วยระบบศักดินามานานหลายร้อยปี พวกเจ้าศักดินาจะครองบ้านครองเมืองตั้งตนเป็นเจ้าของที่ดินทั้งที่ตนไม่เคยออกแรงถางป่าพันไร่ มีอำนาจเป็นเจ้าเหนือหัวเหนือชีวิตผู้คนในบ้านเมือง ดังที่พวกเรารู้จักกันในนามพระมหากษัตริย์พระราชาพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งชื่อของเขาได้บ่งถึงความยิ่งใหญ่กับฟ้า อยู่ในตัว ข้าราชบริพารและไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ต่างต้องทำมาหากินเป็นชาวนาชาวไร่ ไม่มีใครเป็นอิสระต้องเป็นไพร่ติดที่ดินสังกัดเจ้าศักดินาคนใดคนหนึ่ง ปีหนึ่งปีหนึ่งไพร่ชายที่มีอายุ18ปีขึ้นไปต้องถูกเกณฑ์แรงงานถึง6เดือน คือเข้าเดือนเว้นเดือนโดยไม่มีค่าตอบแทนแม้แต่สตางค์แดงเดียว ซ้ำยังต้องนำข้าวไปกินเอง ทุกคนต้องเป็นข้ารับใช้แรงงานไปรบ ไปทำอะไรต่อมีอะไร แม้แต่ไปตายตามที่เจ้าศักดินาสั่ง ต้องทำเช่นนี้จนถึงอายุ60ปีจึงจะเป็นไทย ชีวิตไพร่จึงเหมือนวัวควายที่พูดได้ จะอยู่จะตายหรือขึ้นอยู่ก็อยู่กับคำสั่งของเจ้านาย หากเจ้าศักดินา ยกที่ดินให้ใครไพร่ติดที่ดินนั้น ก็ต้องไปขึ้นกับเจ้าศักดินาคนใหม่ทันที นอกจากนั้นการเพาะปลูกของไพร่ ยังต้องถูกเรียกเก็บภาษีถูกรีดอากรในรูปของเงินและพืชผลอีกหลายประเภท พวกเขาต้องมีชีวิตอยู่อย่างยากแค้นต้องทำงานอย่างหนักหน่วง ไม่เพียงเพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวแต่ยังต้องเลี้ยงเจ้าศักดินาของตน แท้ที่จริงชีวิตของชาวไทยทุกคน มีไว้เพื่อเลี้ยงดูเจ้าศักดินาทั้งนั้นทั้งสิ้น ใครที่ทนไม่ได้ก็จะหนีไปอยู่ป่าอยู่ดง ไปให้ไกลๆพ้นจากเงื้อมมือการปกครองของพวกเขา คนประเภทนี้เจ้าศักดินาจะไม่รับรองความเป็นคน จะไม่มีสิทธิ์ฟ้องร้อง ร้องเรียนต่อบ้านเมือง ดังได้ตราไว้ในกฎหมายตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา และถอดแบบเป็นกฎหมายตราสามดวงในยุครัตนโกสินทร์ หากคนพวกนี้ถูกค้นพบ ก็จะถูกสักข้อมือกลายเป็นไพร่หลวงคือเป็นข้ารับใช้ของแผ่นดินทันที ชีวิตของพวกศักดินาจำนวนหยิบมือหนึ่งนี้อยู่กันอย่างฟุ้งเฟ้อหรูหรากินทิ้งกินขว้างเสพสุขโดยไม่ต้องออกแรงทำงานใดๆทั้งสิ้น ซ้ำยังดูถูกการใช้แรงงานว่าเป็นสิ่งต่ำต้อยหยาบช้า ขณะที่พวกเขาเสพเมถุนเช้ายันค่ำโดยไม่ใยดีว่าเป็นลูกเต้าและเมียใคร แล้วกลับยกย่องสรรเสริญหญิงนั้นว่ามีบุญวาสนาสูงส่ง จึงได้บำเรอเจ้าศักดินา หลายยุคหลายแผ่นดินที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังคงเสวยสุขบนน้ำตาเลือดเนื้อและความขมขื่นของไพร่ฟ้าชาวไทยทั้งหลาย การที่ระบบศักดินายืนยงอยู่ได้ยาวนานสาเหตุที่สำคัญอันหนึ่ง คือการสร้างความนิยมชมชอบให้เกิดขึ้น โดยอาศัยบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่ผู้คนศรัทธาเชื่อถืออยู่แล้ว เช่นแอบอิงพระพุทธศาสนาโดยการโอ้อวดว่ากษัตริย์คือพระโพธิสัตว์ซึ่งจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เพื่อหลอกลวงผู้อื่นให้เข้าใจว่าการปกครองของกษัตริย์นั้นชอบธรรม และทั้งๆที่ไม่มีข้อความใดในพระไตรปิฎกทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จะรับรองว่ากษัตริย์คือพระโพธิสัตว์เลย พวกเขาก็ยังยืนยันเรียกกษัตริย์ว่าพระพุทธเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระนามอันมีไว้เฉพาะพระพุทธองค์และเรียกลูกกษัตริย์ว่านอพุทธางกูลอันหมายถึงผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้า ซึ่งเป็นการนำเอาพระนามของพระศาสดาอันประเสริฐที่สุดองค์หนึ่ง มาใช้โดยปราศจากความเคารพ เช่นรัชกาลที่หนึ่งซึ่งพวกเจ้าศักดินารุ่นรศ200พยายามจะยกขึ้นเป็นมหาราช ถึงกับได้รับคำสรรเสริญจากศักดินาด้วยกัน ที่แต่งหนังสือเทศนาจุลยุทธการวงศ์ ว่า พระองค์เป็นพระพงพุทธางกูลทรงบำเพ็ญพุทธการกิจริยา นอกจากจะแอบอิงพระพุทธศาสนาแล้วยังแอบอิงความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดถือกันมานาน ได้อย่างวิจิตรพิสดาร นั่นก็คือการที่พวกศักดินาถือว่ากษัตริย์เป็นเทวดาตั้งแต่ขณะที่มีชีวิตอยู่ จึงสร้างราชาศัพท์ซึ่งมีไว้ใช้เฉพาะกับกษัตริย์และราชนิกุลทั้งหลาย และมีการตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆอันทำให้แลดูว่ากษัตริย์สูงส่งกว่ามนุษย์ทั่วไป เช่นห้ามมองดูกษัตริย์โดยอ้างว่าถ้ามนุษย์มองดูพระเจ้าก็เหมือนมองพระอาทิตย์ กษัตริย์จะไม่ยอมให้เท้าเหยียบแผ่นดินโดยไม่ใส่รองเท้า โดยอ้างว่าเท้าของเทวดาย่อมร้อน ถ้าเหยียบแผ่นดินแล้วไฟจะไหม้โลก นอกจากนี้ยังห้ามแตะต้องกษัตริย์ ผู้ที่มีสิทธิ์ถูกต้องตัวกษัตริย์ได้ จึงมีแต่ช่างตัดผมและนางบำเรอของกษัตริย์เท่านั้น ไม่เพียงเท่านี้ ศักดินายังแต่งตำนานโกหกพกลม โดยอ้างกฎแห่งกรรมมาบิดเบือนว่าพวกตนมีบุญญาธิการสูงส่ง หาผู้ใดเปรียบเปรยไม่ได้ ชาตินี้จึงได้เกิดมาเป็นเจ้าแผ่นดิน ลูกท่านหลานเธอจึงได้เสวยสุขบรมสุข มีอำนาจเหนือหัวผู้คนทั้งหลาย แท้ที่จริงพระพุทธองค์ไม่เคยตรัสเช่นนั้นเลย ดังจะเห็นได้จากยักขัญญสูตรที่พระพุทธองค์ทรงย้ำว่า คนเราแตกต่างกันเพราะการกระทำหาใช่ชาติกำเนิด ในพระสูตรดังกล่าวได้กล่าวถึงกำเนิดของกษัตริย์โดยไม่ยอมรับเลยว่ากษัตริย์นั้นมีบุญมากกว่าผู้อื่นแต่อย่างใด ตอนต่อจากนี้นะครับผู้เขียนก็ได้ชี้แจงว่าท่านไม่ได้มีเจตนารมณ์ใดๆ ที่จะนะครับคิดร้าย ต่อหรือจะลบหลู่ต่อพระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่ง แต่ว่า ท่านได้ทำการค้นคว้าก็อยากจะให้เป็นประโยชน์ให้พี่น้องคนไทยได้รับไปพิจารณา นะครับซึ่ง เอาละนะครับตรงนั้นเนี่ยนะครับผมจะไม่อ่านนะพี่น้องนะครับแล้วท่านก็ได้ขอบคุณ นักคิดนักเขียนนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ทั้งหลาย ทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่กล้าหาญและซื่อสัตย์ต่อข้อเท็จจริง ก็ท่านทำในนามของนักวิชาการนะเพราะนั้นวันนี้ผมเอา นะครับผลงานของนักวิชาการในเชิงประวัติศาสตร์นะครับมาเติมเต็ม องค์ความรู้ที่มหาวิทยาลัยประชาชนแห่งนี้ นะครับ <coughs> ตอนที่หนึ่งนั้นจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าตากนะครับแล้วตอนที่สองนั้นก็จะไล่เป็นรัชกาลไป นะครับแล้วก็ไปลงเอยที่ นั่นแหละครับนะตอนท้ายๆซึ่งก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกษัตริย์รัชกาลที่10ด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่ง พระเจ้าตาก กษัตริย์ผู้กอบกู้บ้านเมือง หลังกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่าในปี 2310 พระเจ้าตากสินได้รวบรวมผู้คนและนักรบ ต่อสู้ขับไล่พม่าอย่างเด็ดเดี่ยว จนกอบกู้บ้านเมืองได้สำเร็จ จากนั้นก็ใช้เวลาอีก15 ปีกรำศึกสงคราม รวบรวมหัวเมืองต่างๆที่กระจัดกระจาย ขณะเดียวกัน ก็ต้องทำศึกใหญ่กับพม่าหลายครั้ง จนสร้างความเป็นปึกแผ่นแก่บ้านเมือง พร้อมกับทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างขนานใหญ่ พระองค์เป็นพุทธบริษัทที่ดี เมื่อว่างเว้นจากราชการแผ่นดิน พระองค์จะไปทรงศีล บำเพ็ญพระกรรมฐานที่วัดบางยี่เรือเป็นนิจ ต่อมาในปี 2323 ทางเมืองเขมรเกิดขบฏขึ้นโดยการยุยงแทรกแซงของยวนฝ่ายองเชียงสือ เป็นการหากำลังและเสบียงขององค์เชียงสือเพื่อทำสงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่กับยวนฝ่ายราชวงศ์ใต้เซิง หรือราชวงศ์เละ ขณะเดียวกันในกรุงธนบุรีเององค์เชียงชุนหรือพญาราชาเศรษฐี ซึ่งเข้ามาสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าตาก ได้ก่อกบฏขึ้นในเดือนอ้ายปี 2324 หลังจากทำการปราบปรามกบฏสำเร็จในเดือนยี่ พระเจ้าตากได้พิจารณาเหตุการณ์ต่างๆและทรงตัดสินพระทัยให้กองทัพไทยยกไปตีเมืองเขมร และไปรับมือยวนให้เด็ดขาดลงไป จึงทรงแต่งตั้งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ พระมหาอุปราชองค์รัชทายาท เป็นแม่ทัพใหญ่ เจ้าพระยาจักรีหรือด้วง เจ้าพระยานครสวรรค์เจ้าพระยาสาสี หรือบุญมาซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าพระยาจักรี เป็นแม่ทัพรองรองลงมา ในครั้งนั้นแม่ทัพใหญ่พยายามรุดหน้าไปตามพระราชโองการ แต่ติดขัดที่แม่ทัพรองบางนายพยายามยับยั้ง เพื่อคอยฟังเหตุการณ์ทางกรุงธนบุรี ส่วนทางยวนซึ่งไม่ต้องการเผชิญศึกสองด้านทั้งไทยและยวนราชวงศ์เละ ได้แต่งทูตมาเจรจาลับกับแม่ทัพรองฝ่ายไทย แม่ทัพรองตกลงจะช่วยเหลือองค์เชียงสือในอนาคต หากงานที่เตรียมไว้สำเร็จทางยวนได้ทำตามสัญญาด้วยการล้อมกองทัพมหาอุปราชขององค์รัชทายาทอย่างหนาแน่น เปิดโอกาสให้แม่ทัพรองฝ่ายไทยยกกำลังกลับกรุงธนบุรี เหตุการณ์ในกรุงธนบุรีเกิดมีผู้ยุยงชาวกรุงเก่าให้เกิดความเข้าใจผิดในพระเจ้าตาก และชักชวนกบฏย่อยๆขึ้น จากนั้นก็ยกพลมาล้อมยิงพระนคร ขณะเดียวกันภายในกรุงธนบุรีเองก็มีคนก่อจราจรขึ้นรับกับกบฏ พระเจ้าตาก ทรงบัญชาการรบจนถึงรุ่งเช้า จึงทราบว่าพวกกบฏเป็นคนไทยด้วยกันทั้งสิ้น ก็สลดสังเวชใจ เพราะพระทัยทรงตั้งอยู่ในธรรมปฏิบัติมุ่งโพธิญาณเป็นสำคัญ และทรงเห็นว่าหากการเปลี่ยนแปลงอำนาจนั้น ไม่ก่อความเดือดร้อนแก่ชาวไทย พระองค์จะทรงหลีกทางให้พวกกบฏ จึงทูลให้ออกบวชสะเดาะเคราะห์สัก3 เดือน แล้วค่อยกลับสู่ราชบัลลังก์ ขณะนั้นพระยาสรรบุรีพระยารามันวงศ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ยังอยู่ในกรุงและมีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าตาก เห็นเป็นการคับขัน จำต้องผ่อนคลายไปตามสถานการณ์ หลังจากบวชได้12วัน พระยาสุริยะอภัยหลานเจ้าพระยาจักรี ยกทัพมาโดยไม่ได้รับพระบรมราชานุญาต เกิดการรบพุ่งกับกำลังของกรุงธนบุรี และได้รับชัยชนะ จากนั้นอีก3วันคือ เช้าวันที่9วันที่6เมษายน เจ้าพระยาจักรีหรือไอ้ด้วงเนี่ย ซึ่งเลี่ยงทัพจากสงครามเขมรมาถึงกรุงธนบุรี ได้มีการสอบถามความเห็นกัน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ยังจงรักภักดีและเชื่อในปรีชาสามารถของพระเจ้าตาก ต่างยืนยันให้อัญเชิญพระองค์มาครองราชย์ต่อไป แต่ข้าราชการเหล่านี้กลับถูกควบคุมตัวไปประหารชีวิต เช่น เจ้าพระยานครราชสีมา หรือบุญคงต้นตระกูลกาญจนาคม พระยาสวรรค์ ต้นตระกูลแพ่งสภา พระยาพิชัยดาบหัก ต้นตระกูลพิชัยกุล และวิชัยขัดคะ พระยารามันวงศ์ ต้นตระกูลศรีเพนเป็นต้น จำนวนรวมทั้งสิ้น กว่า50นาย พระเจ้าตากก็ถูกปลงพระชนทั้งที่ทรงเพศพระภิกษุในวันนั้นเองณพระวิหารที่ประทับในวัดแจ้ง และอัญเชิญพระศพไปฝังที่วัดอินทรารามบางยี่เรือใกล้ตลาดพลูคลองบางหลวง ส่วนราชวงศ์ที่เป็นชายและเจริญวัยทั้งหมด ถูกจับปลงพระชนหมด นอกนั้น ให้ถอดพระยศ แม้กระทั่งสมเด็จพระราชินีและสมเด็จพระน้านาง เป็นการถอดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อข่าวนี้ทราบไปถึงพระเจ้าถึงพระยาอินทวงศา อัครมหาเสนาบดีฝ่ายกลาโหมซึ่งตั้งบัญชาการทัพอยู่ที่ปาก พระใกล้เมืองถลาง ก็ได้ฆ่าตัวตายตามเสด็จเพราะไม่ยอมเป็นข้าคนอื่น เมื่อข่าวการปลงพระชนพระเจ้าตากแพร่ออกไป เมืองตะนาวศรีและเมืองมะริด อันเป็นเมืองสำคัญทางตะวันตก ขออภัยครับก็ตกไปเป็นของพม่าในปีนั้นเอง และเนื่องจากพันธสัญญาที่ทำไว้กับยวนอย่างลับๆไทยจึงต้องช่วยยวนฝ่ายองค์เชียงสือ <coughs> ขออภัยครับรบกับยวนฝ่ายราชวงศ์เล้ถึง2 ครั้ง รวมทั้งการช่วยอาวุธยุทธภัณฑ์อีกนับไม่ถ้วน เพราะครั้นยวนฝ่ายองค์เชียงสือมีกำลังกล้าแข็งขึ้น ไทยกลับต้องเสียเมืองพุทธไทยมาศ และผลประโยชน์อีกมากมายแก่ยวนไป ด้วยความเหิมเกริมทะยานอยากได้อำนาจสูงสุด เจ้าพระยาจักรีจึงเป็นกบฏ ทรยศต่อพระเจ้าตาก กษัตริย์ผู้กู้ชาติไทย กระทำการเข่นฆ่าล้างโคตรอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุด ซ้ำยังเสริมแต่งใส่ร้ายพระเจ้าตากว่าวิปลาสบ้าง กระทำการมิบังควรแก่สงฆ์บ้าง วิกลจริตในการบริหารราชการบ้าง จากนั้นก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ และเริ่มสร้างพระราชวังใหม่ที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นจุดเริ่มต้นของการสถาปนาราชวงศ์ใหม่ ราชวงศ์จักรี และด้วยความโหดร้ายบนเลือดเนื้อและชีวิตของกษัตริย์ในเพศพระภิกษุ กษัตริย์องค์ต่อมาในราชวงศ์จักรีจึงเต็มไปด้วยความบาดหมาง แก่งแย่งชิงสมบัติกันทุกรัชกาล ลูกฆ่าพ่อพี่ฆ่าน้อง น้องฆ่าพี่อย่างไม่ว่างเว้น แม้กระทั่งในรัชกาลองค์ปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงรัชกาลที่9นะครับตอนนี้ก็เป็นรัชกาลที่10ไปแล้ว พี่น้องครับก็จบนะครับในส่วนบทนำ สั้นๆอย่างนี้ก่อนนะครับที่เหลือนั้นนะครับก็จะ ได้น้ำได้เนื้อนะครับที่ผมชอบตรงนี้ที่จริงผมตั้งใจจะเขียน เนื้อหาสาระอย่างนี้นะครับทำเป็นหนังสือแล้วให้พี่น้องได้เอาไปใช้ประโยชน์ ทำการเผยแพร่ได้นะครับเป็นบทสั้นๆนะไม่เกิน3หน้า5หน้าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปแล้วก็จะได้ส่งกันให้พี่น้อง ก็มีนะครับ หนังสือซึ่งได้สรุปปรากฏการณ์ต่างๆแล้วก็สอดแทรกความเห็นเนี่ย นะครับ อยู่เยอะพอสมควร ผมจะทยอยนำมาเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องคนไทย ทุกสีทุกหมู่ทุกเหล่านะครับท่านอาจจะมีความเชื่อนะในหลายเรื่องต่อเรื่องต่างๆนะครับแต่ว่า นะเวลานี้จำเป็นต้องเอาความจริงต้องหลักฐานทางประวัติศาสตร์มา ซึ่งใน บทเขียนนี่นะครับผมยืนยันได้เลยเป็นงานวิชาการ มีอ้างอิงเฉพาะที่อ่านมานี่นะครับ เฉพาะที่อ่านมาช่วงคำนำเนี่ยครับก็มี เขาเรียกว่า references เนาะเขาเรียกอะไรล่ะภาษาไทยลืมไปแล้วนะครับ อ้างอิงนะครับ เอกสารอ้างอิงต่างๆนั้นนะครับ มีนะครับนี่ก็8ชิ้นแล้วนะครับ8ชิ้น นะครับ แล้วก็ บทอื่นๆนั้นนะครับบางทีเนื้อหาเนี่ย 4-5 หน้าแต่แบบว่ามีไอ้บทอ้างอิงเนี่ยถึงเกือบ30ที่ ก็เป็นงานวิชาการนะครับพี่น้องที่ฟังอยู่ท่านเชื่อไม่เชื่อ นะครับจริงๆใช้กาลามสูตรเอาไว้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ แต่ผมจะได้นำเสนอสิ่งที่จะเป็นประโยชน์อย่างนี้กับพี่น้อง นะครับก็ขอให้คอยติดตาม นะครับเดี๋ยวตอนที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องรัชกาลที่1แล้วก็จะไล่ไปคงจะมีไม่เกิน12 ตอนนะครับทั้งหมดนะพี่น้องก็ติดตามกันแล้วกัน